สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ เพิ่มเติมนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับเป็นกระแสข่าว gossip ด้วยนั่นแหละนะครับ ที่น่าสนใจจากสื่ออย่างมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษนะครับโดยเบนฮุสแบนนะครับ ได้ทำการวิเคราะห์กันออกมานะครับคือตอนนี้มันมีกระแสนะฮะกระแสในเรื่องของโอเลกุนาโซชาเนี่ยจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ กับแมนยูไปอีกนะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะมีนักเตะบางคนนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยของโอเล่อาจจะ ไม่ค่อยแฮปปี้ก็ได้ถ้าเกิดโอเล่อยู่กับทีมต่อไปแบบระยะยาวนะครับ ซึ่งมาดูกันดีกว่านะครับตามบทวิเคราะห์เนี่ยมีใครบ้างนะครับตามข้อมูลที่ให้มานะฮะ คนแรกครับก็คืออิริกบายี่นะครับอิริกบายี่เนี่ยช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ มีการเล่นข่าวมาว่านักเตะเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับอนาคตว่าเขาจะมีโอกาสลงสนามได้ไหม แบบสม่ำเสมอหลังจากนี้เป็นต้นไปในยุคของทางโอเลกุนาโซชา นะครับบางสื่อก็เล่นข่าวกันออกมาว่า เอริกบายี่ดูจะไม่เคารพการทำทีมหรือว่าดูจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโอเล่แล้วนะครับณปัจจุบัน แล้วก็นักเตะอาจจะไม่ได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม อีกต่อไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้มีการ วิเคราะห์กันออกมานะครับว่าถ้าเกิดอยากให้อีริกบายี่อยู่กับทีมต่อไปหรือเขาจะอยู่กับทีมต่อไปเนี่ย คนที่เป็นโค้ชของแมนยูหลังจากเนี้ย จะต้องไม่ใช่โอเล่กุนนาโซชานะครับนะถ้าเกิดโอเล่อยู่กับทีมต่อไปเขาจะไม่แฮปปี้ครับแล้วก็น่าจะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนหลังจากที่ใกล้ที่จะหมดสัญญาแล้วหรือว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นเอง นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เจ้าตัวไม่ได้ มีการโดนเรียกใช้แบบสม่ำเสมอด้วยแหละนะครับ ในเรื่องของแบบว่าถ้าเกิดผมฟิตแล้วเนี่ยทำไมผมไม่ได้ลงเล่นอะทำนองนั้นนะครับส่วนใหญ่ เราได้เห็นแล้วว่าโอเล่เลือกใช้เฮนรี่แม็กไกวร์กับลินเดเลิฟมากกว่า นะฮะมันก็เลยอาจจะมีอารมณ์แบบน้อยใจไปนะครับทั้งที่ฟิตไปแล้วลงสนามได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเลือก ส่วน รายที่2ครับเป็นแบรนดอนวิลเลียมนะครับ ดาวรุ่งรายนี้โดนดันขึ้นมาแบบเต็มตัวก็ยุคโอเล่นี่แหละนะครับ ก็มีการเรียกใช้บ่อยครั้งครับในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าคือตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยที่ตอนเล่นแรกๆเนี่ยมันโดนแย่งชิงกัน ชอก็รักษาผลงานนะครับอเล็กเตลิสก็มีอยู่นะครับ จะไปด้านขวาเนี่ยบันพิซาก้าก็เบียดไม่ค่อยได้ นะฮะก็เลยทำให้ หลังๆมานี้เจ้าตัวเนี่ย ไปเล่นในชุด U23 ซะมากกว่าไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นกับทีมชุดแรกเลย มีโอกาสน้อยนะครับ ก็เลยทำให้มีโอกาสที่นักเตะเนี่ยน่าจะย้ายออกจากทีมนะครับก็อาจจะ ไม่ค่อย happy อีกหนึ่งรายครับถ้าเกิดโอเล่จะอยู่กับทีมต่อไปทั้งที่โอเล่เป็นคนผลักดันขึ้นมาด้วยแหละนะครับให้โอกาสแล้วกันนะครับให้โอกาสในทีมชุดแรกก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดโอเล่อยู่เขาอาจจะไม่ happy นะครับเพราะว่าโอกาส ในเรื่องของทีมชุดแรกเนี่ยไม่ค่อยได้รับเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็อาจจะไปแบบยืมตัวนะครับในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะฮะ รายที่3ครับก็อาจจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้นะครับที่เราไปซื้อมาแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าโอเล่ยังใช้แบบ ไม่มีทิศทางที่เด่นชัดแล้วกันนะครับยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมอะไรต่างๆภาพรวมเนี่ยยังไม่ ไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยโดนเรียกใช้ด้วยนะครับ บางทีเนี่ยการที่โอเล่อยู่กับทีมต่อไปแบบระยะยาวอาจจะเป็นผลเสียต่อดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้ นะครับหรืออาจจะดีก็ได้นะแต่นี่คือบทวิเคราะห์ครับคือไม่มีใครรู้เขาอาจจะวิเคราะห์ในมุมมองณปัจจุบันก็ได้ว่าถ้าเกิดดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่กับโอเล่ต่อไปน่าจะไม่รอด นะครับก็อาจจะเป็นผลเสียถ้าเกิดโอเล่ อยู่กับทีมต่อไปแบบระยะยาวนะครับนี่คือรายที่3ก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะ ส่วนรายที่4ครับที่ปล่อยยืมตัวแล้วก็ผลงานกำลังดีเลยนะครับ อยู่กับทางเวสต์แฮมครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะฮะ ซึ่งก็มีข่าวย้ายทีมแบบถาวรด้วยแต่ถ้าเกิดลินการ์ดนะครับ จะเลือกที่จะต่อสัญญากับทีมต่อไปอยู่กับแมนยูต่อไปเนี่ย แน่นอนครับว่า คือถ้าเขาอยู่ในยุคของโอเล่เนี่ย อาจจะมีข่าวออกมาอยู่บ้างว่าแมนยูต้องการเก็บเอาไว้แต่ก็ ลึกๆแล้วเชื่อได้เลยครับว่าทางโอเล่ไม่น่าจะเรียกใช้ลินการ์ดอีกต่อไปแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้มองว่าลินการ์ดอยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปแล้วนะครับคือบางทีใจลินการ์ดเนี่ยไม่อยากจะย้ายแบบถาวรหรอกครับอยากจะอยู่แมนยูต่อไปนี่แหละแต่มันติดตรงที่โอเล่อยู่กับทีมนะครับพอโอเล่อยู่กับทีมผมไม่ได้เป็นตัวเลือกลำดับแรกผมจะอยู่ไปทำไมนะฮะก็ทำนองนั้นแหละนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อย happy ก็ได้นะครับถ้าโอเล่อยู่กับทีมอีกหนึ่งรายรายที่4นะครับ ส่วนรายที่5ครับรายนี้มันก็มีช่วงหนึ่งที่โอเล่ ผลักดันแล้วก็ทำผลงานได้ดีแต่ว่าพอซีซั่นเนี่ยก็ยังได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะแต่ว่าเค้นฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับ แล้วก็การมาของอเดสันคาวานี่ก็มาเบียดแย่งตำแหน่งอีกนะครับ ซึ่ง นอกจากนี้ คาวานี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันมีข่าวว่า แมนยูเตรียมซื้อกองหน้ารายใหม่ไงอย่างเช่นพวกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทำนองนั้นนะครับ มีข่าวอยู่นะครับถ้าเกิดโอเล่อยู่เนี่ยแน่นอนครับกองหน้ารายใหม่มาแน่นะครับแนวรุกรายใหม่มาแน่ อองโตนี่มาร์เซียลอาจจะไม่ได้รับโอกาสแบบ สม่ำเสมอเหมือนที่เป็นมาก็ได้นะครับนี่คือ5แข้งที่ถ้าเกิดแมนยูตัดสินใจต่อสัญญาโอเล่แบบระยะยาวต่อไป5แข้งรายนี้อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือว่าไม่ happy แน่นอนนะครับถ้าเกิดเจ้านายคนนี้อยู่กับทีมนะฮะนี่คือบทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับนะ คือถ้าฟังแบบจริงจังแน่นอนครับผมอ่านคอมเมนต์แรกๆอาจจะแบบเป็นข่าวแบบ คือเอามาให้เรามีความแตกแยกนะฮะแต่ว่าถ้าฟังแบบเชิงบันเทิงหน่อยบทวิเคราะห์หน่อยมันก็ เอามารับฟังเอามาคิดกันดูมันก็น่าฟังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้บอลสโมสรไม่มีเตะมันก็จะมีบทวิเคราะห์แบบนี้ออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับดีกว่าเงียบๆกันไปนะฮะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของโทมัสมุลเลอร์นะครับก็เป็นข่าว gossip อีกหนึ่งข่าว ที่มีการเล่นกันออกมานะครับจาก MEN นะครับ MEN เนี่ยได้มีการอ้างนะครับว่าโทมัสมุลเลอร์เนี่ยเตรียมที่จะอำลาบาเยิร์นมิวนิก หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งไม่รู้แหละว่าจะเป็นทีมไหนนะฮะอาจจะเป็นซิตี้ก็ได้เป็นสเปอร์เป็น chelsea ก็ได้อาร์เซนอลก็ได้ Liverpool ก็ได้นะครับเต็มไปหมดเลยปลายทางของมุลเลอร์แต่ว่ามันมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูครับเพราะว่า ในช่วงที่ยุคหนึ่งเนี่ย ทางโทมัสมุลเลอร์เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United อย่างหนักนะครับมาแล้วแล้วก็แมนยูเคยจริงจังด้วยนะครับเกี่ยวกับดีลการคว้าตัวโทมัสมุลเลอร์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนักเตะเลือกที่จะอยู่กับบาเยิร์นต่อไปแล้วก็ บอกปัดแมนยูในตอนนั้นนะครับ แล้วพอมาณปัจจุบันเนี่ยคือตอนนี้น่าจะชัดเจนก็คือมุลเลอร์อาจจะอยากอำลาทีมแล้วนะครับอยากไปหาความท้าทายก่อนที่จะแขวนสตั๊ดซึ่งปลายทางที่ท้าทายที่สุดมันที่สุดก็น่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็น่าจะเป็น Manchester United ซึ่งแมนยูอาจจะกลับมาให้ความสนใจ นักเตะรายนี้อีกครั้งก็ได้เหมือนกันเพราะว่าแมนยูกำลัง มองหา กองหน้าที่พร้อมใช้งานแนวรุกที่พร้อมใช้งาน นะครับมุลเลอร์อาจจะไม่ใช่กองหน้าซะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแนวรุกคนหนึ่งแล้วกัน นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับดีลนี้ฮะนี่คือการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับ ส่วนเรื่องของ ทาง โคนาเต้แนวรับของเอเบไลซิกนะฮะแนวรับรายเนี้ยโหช่วงหลายสัปดาห์ก่อนมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักนะครับว่าแมนยูดันขึ้นมาเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆละโคนาเต้นะครับ ชูกุนเด้ใช่ไหมครับมิเลนโควิดทำนองนั้นน่ะ ประมาณสัก 3-4 รายได้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแมนยูไปสนดาโยแต่ว่ามันพลาดก็เลย โอเคมาเป็นคนนี้ดีกว่าที่เป็นทีมเดียวกันนะครับซึ่งโคนาเต้เนี่ยวัย 21 ปีครับผลงานโดดเด่นเนาะผมบอกข้อมูลไปเยอะแล้วก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าทีเนี้ยคือ ตอนนี้ข่าวมันแรงมากว่า Liverpool ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแล้วก็มีโอกาสสูงด้วยที่ Liverpool เนี่ยจะได้ตัวนะครับ ซึ่งตามรายงานจากหลายสื่อในอังกฤษครับเขาบอกว่า ตอนนี้ Liverpool อยู่ในขั้นตอนกำลังปิดดีลแล้วฮะกำลังดำเนินการขั้นสุดท้าย เพื่อคว้าตัวโคนาเต้แนวรับดาวรุ่งของเอเวอไรซิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ คือแบบ Liverpool เช็คบิลเร็วแล้วกันส่วนแมนยูเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่ข่าวนะครับ ข่าวมาหลายเดือนนะสำหรับโคนาเต้เนี่ยนะฮะเอาหนักที่สุดก็ไล่ตั้งแต่ช่วงมกราคมอะสำหรับโคนาเต้จนณวันนี้นะครับก็ยังมีข่าวแต่ว่าเป็นข่าวที่ไม่ชัดเจนไงข่าวแบบแมนยูให้ความสนใจนะแมนยูล็อกเป้านะทำนองนั้นนะครับแต่ว่า Liverpool เนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้ข่าวต่อเนื่องเท่าแมนยูแต่ว่าเขาเห็นปุ๊บเขาชอบเขาอาจจะเอาเลยนะครับ แต่ว่า มีเรื่องที่ต้องเตือนกันด้วยนะครับ ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าโคนาเต้เป็นนักเตะฝีเท้าดีก็จริงแต่ว่า เขาเคยได้รับบาดเจ็บหนักมานะครับนั่นคือจุดที่ต้องโฟกัสเลยนะครับถ้าทีมไหนต้องการตัวเพราะว่ามีตำหนิหน่อยนะครับบาดเจ็บหนักสุดๆนะครับแล้วก็พักยาวมานานมากๆนะครับนั่นคือเรื่องสำคัญเลย นะฮะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ40ล้านยูโรซึ่ง Liverpool ไม่น่าจะมีปัญหาแมนยูด้วยเช่นเดียวกันแต่คือแมนยูอาจจะไม่ได้จริงจังมากพอเท่านั้นเองนะครับก็ ประมาณนี้นี่คือรายงาน ที่รายงานกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวของเซอร์คิโอ อาเกโรครับอยู่ดีๆก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแต่ว่าผมมองว่าระดับอาเกโรแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีค้าแข่งกับซิตี้มา หลายปีเนี่ยนะครับประมาณ10ปีใช่ไหมครับ จะย้ายมาอยู่คู่ลีกแบบร่วมเมืองเลยเหรอผมคิดว่ามันทำร้ายแฟนบอลไปหน่อยไหม นะครับถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมโลกฟุตบอลนะฮะ โลกฟุตบอลน่ะอะไรก็คือได้นะครับคำนี้มันใช้ได้อยู่แล้วแต่ระดับเซอร์คิโอ อาเกโรระดับตำนานเลยนะของซิตี้จะย้ายมา แมนยูที่แบบ เป็นคู่ลีกร่วมเมืองที่ด่ากันแบบโอ้โหทุกวันนี้คือแบบ เทียบเท่ากันดีไม่ดีณปัจจุบันนะณปัจจุบันคือซิตี้แบบดูโดดเด่นกว่าคือแบบมันคู่ลีกอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าดีลเนี้ย มันเป็นไปได้ยากมากครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะย้ายจริงๆผมว่าอาเกโรน่าจะไปยูเวนตุสที่มีข่าวไม่ก็ บาร์เซโลนาใช่ไหมครับที่มีข่าวณปัจจุบันมากกว่า แต่ว่าตอนเนี้ย สื่อใหญ่ๆไง สื่อในอังกฤษเนี่ยหลายๆสื่อพยายามโยงว่าเนี่ยอาเกโรจะมาแมนยูหลังจากที่คาวานี่ไปซึ่งผมมองว่าโอ้โหมันยากมากนะครับคือ เขาจะทำลายความสัมพันธ์แฟนบอลเหรอที่เขาเก็บมานานมีความสัมพันธ์กับแฟนบอลซิตี้มานานเนี่ยโดยการโยกมาแบบโอ้โหแมนยูที่แบบทำร้ายจิตใจมากๆเลยนะ ก็ ผมคิดว่าดีลนี้เป็นดีลที่ยากนะครับก็โอเค ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวก็คือ เซร์คิโอ อเกวโร่นะครับจะอำลาทีมนะมีการประกาศผ่านประธานสโมสรของทางซิตี้ยืนยันชัดเจน แล้วก็มีปลายทางก็คือหลักๆเนี่ยแมนยูนะฮะตามข่าวว่า10นะแมนยูบาร์ซ่าแล้วก็ยูเวนตุส แล้วก็อีกหลายทีมแหละแต่ว่าเอา3ทีมหลักๆก็ประมาณนี้ผมก็ยังงงว่าแมนยูไปมีเอี่ยวได้อย่างไรนะครับในตอนนี้นะแต่ในมุมมองผมคิดว่าแมนยูมีโอกาสซื้อกองหน้าแต่น่าจะไม่ใช่กองหน้าแบบระยะสั้นละน่าจะเป็นกองหน้าแบบใช้งานระยะยาวได้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ หยิบยกมาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ